ครับ
Monster Earth Monster Crab
อ่
Yes.
โอเค อ่า
า
อ่า อ่าคิดว่า
อ่า
อ่า อ่า
เอาว่า
อ่า
ชื่อของมิกชื่อว่า Monster Monster Mix มาถ้ามาเวนี้ผมงง
โอเคเอ่อขอคิดสักสามนาทีได้ไหมมันนานไปเหรอโอเค
โอ้
นานไปครับ
โอเค
ต้องมานะฮะ
แซนด์วิชด้วยใจใครจะใฝ่ฟ้า
แซนอะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
อะไรนะ ขออีกรอบหนึ่ง
แซนด์วิชด้วยใจใครจะใฝ่ฟ้า
แซนด์วิชด้วยใจใครจะ
อ๋อ
ครับ
ใช้คำว่าเซียววิเลยเมื่อกี้
แป๊บนึงนะผมยังไม่เข้าใจเลยแซนด์วิชด้วยใจใคร
ใครจะใฝ่ฟ้า
จะปล่อยฟ้า
จะไฟฟ้า
ไฟฟ้าด้วยไฟฟ้าแบบเฮ้ยแบบกินแล้วแบบมันปล่อยใจไงมันก็เลยแบบไฟฟ้าเออ
อ๋อ
ไม่ได้ว่าใช้ว่าไฟคว้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไฟฟ้าเอาเหอะอย่าอย่าเลย
โอเคมาถึงเวลาโหวตดีกว่าว่าเมนูของใคร
ฮะ
create นะครับ
ครับ
ใครโหวตให้เมนู Monster Earth Monster Crab ชนะเสียงมาโอเคโอเคโอเคพอพอแล้วและชื่อแซนด์วิชต่อไปโอ้ยากกูละและใครโหวตให้เมนูแซนด์วิช
ด้วยใจ
ด้วยใจใครจะไฟฟ้าขอเสียงหน่อยเร็วพี่ว่าไงฮะพี่ว่าไงโอเคโอ้โหตัดสินยากตัดสินยากไหมทีมงานยากไหมฟังเสียงตะกี้เดซิเบลโอ้โหเท่าๆกันเลยนะอ่ะตัดสินเลยแล้วกันวัดมาแล้วเสียงตะกี้
ใครจะไฟฟ้า ฮะ ครับ
และคนที่ชนะก็คือผมชนะอะไรวะอ่ะให้เสมอครับเอิร์ธเมก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับทุกคน
นะครับอ่ะถือว่าเสียงพอๆกันนะครับแล้วก็แบบยังไม่ลงตัวเท่าไหร่
อ่า
ขอให้สองคนเนี่ยตั้งมาหนึ่งชื่อสำหรับเมนูที่อยู่ตรงนี้
อยากอยากได้ชื่อเอาไปชื่อ
อ๋อชื่อเดียวชื่อเดียว
อารมณ์เหมือนกับอ่ะจะตั้งชื่อลูกอ่ะแต่ตั้งชื่อลูกว่าอะไร
เดียว มันผมว่ามันต้องมีความแบบ combination ระหว่างชื่อของเราสองคนที่ตั้งกันด้วย
เอาล่ะชื่ออะไรดีเมนูขอเป็นหนึ่งชื่อ
ของพี่เอิร์ธว่าอะไรนะ
Monster Earth Monster Cat
Monster Earth Monster Cap
อย่ามา Monster Earth ไฟฟ้า
รู้ได้ไงว่าเราจะเอาชื่อนั้นนะ
กลัว
กลัวเหรอ
เอออ่ะ
อ่ะพี่เอิร์ธเอาไงดี
คิดเลย
อ้าว
คิดเลย
มาเวอย่างเงี้ยเลยเหรอ Monster Earth แล้วแต่ใจจะใฝ่ฟ้า
โอเคแล้ววันนี้นะครับทำมาเรียบร้อยนะครับ เมนู Monster Earth ใจจะใฝ่ฟ้าอะไร
Monster Earth แล้วแต่ใจจะใฝ่ฟ้า
และเมนูของเราวันนี้ Monster Earth แล้วแต่ใจจะใฝ่ฟ้า โอเคมาผู้โชคดีนะครับ สิบ คนที่ร่วม challenge กับเรามานะครับ จะได้มาชิมนะครับผม คนแรกนะครับจะได้ชิมนะครับของพี่เอิร์ธ